วันนี้ครับผมอยู่กับตราชั่งครับ แต่สิ่งที่จะมารีวิวเนี่ยวันนี้ไม่ใช่ตาชั่งนะครับ มันคือโน้ตบุ๊ก fujitsu เครื่องนี้ครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าทำไมวันนี้ผมถึงพกตาชั่งออกมานะครับ จริงๆเนี่ย fujitsu ผมเคยรีวิวไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ เป็นตัวโมเดลในปีก่อนหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นปัจจุบันใหม่ล่าสุด CPU มาพร้อมกับตัว Intel Core i7 Gen 11 นะครับ แต่สิ่งที่มันเป็นไฮไลท์ของเขาครับ นี่เลยครับ ผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดู นี่คือตาชั่ง 1 ตัวนะครับ เปิดออกมาปั๊บ วางเข้าไปฟาบเชื่อไหมครับ น้ำหนักตอนนี้ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 830 กรัมเท่านั้นนะครับ และถ้าเราลองชั่งในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับ ถ้าเราชั่งแค่ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยน้ำหนักจะอยู่เพียงแค่ 139 กรัม แต่ถ้าลองชั่งรวมทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักของเขาอยู่เพียงแค่ 185 กรัม หมายความว่าถ้าคุณต้องการจะพกโน้ตบุ๊กไปไหนมาไหนแบบใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆโน้ตบุ๊กอะแดปเตอร์ชาร์จ น้ำหนักรวมไม่ถึง 1 กิโลครับ สวัสดีครับพบกับผมนบ ExtremeIT นะครับตอนเปิดคลิปเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับว่าจุดเด่นไฮไลท์ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ของเขาคืออะไรนะครับโน้ตบุ๊ก fujitsu นะครับผมในรุ่น UH-X ตัวนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านะครับสเปคของปีที่แล้วก็เรียกได้ว่ามาแรงกันเลยทีเดียวน้ำหนักตัวเครื่องที่ผมเคยได้รับเนี่ยอยู่ที่ 910 กรัม 930 กรัมนะครับแต่ว่าสเปคในปี 2022 อันนี้มีการพัฒนาไปใหม่อีกนะครับทำให้โน้ตบุ๊กเบากว่าเดิมบางกว่าเดิม แล้วก็ในเรื่องของการพกพาไปไหนเนี่ยสะดวกมากกว่าเดิมนะครับซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของน้ำหนักก่อนที่จะไปเรื่องของ performance นะครับหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อได้ว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการแบกโน้ตบุ๊กไปมานอกสถานที่แล้วรู้สึกปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะครับโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศที่ต้องพกโน้ตบุ๊กไปไหนมาไหนเป็นประจำนะครับเวลาขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าขึ้นรถเมล์อะไรต่างๆเนี่ยคุณเชื่อหรือไม่ว่าโน้ตบุ๊กที่มีน้ำหนัก 1.7 กิโล 1.6 กิโลกับโน้ตบุ๊กเครื่องที่มีน้ำหนักเพียงแค่ 800 กว่ากรัมเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายพกพาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมักจะลืมไปอยู่หนึ่งเรื่องนะครับก็คือโน้ตบุ๊กที่เบาเนี่ยมักจะมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่เล็กและก็เบานะครับแต่ถ้าสมมติเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องใหญ่เนี่ยมักจะมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่เรียกว่าใหญ่ตามตัวนะครับถ้าเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ปกติทั่วไป 1.5 กิโล 1.7 กิโลเนี่ยตัวอะแดปเตอร์ก็จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 300-500 กรัมด้วยกันนะครับแต่ว่าพอเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้กินไฟเยอะแยะเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นความเบานะครับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เขาก็เลยมาเป็นรูปแบบของตัวหัว PD Charge นะครับหัว PD Charge ก็คือรองรับ USB Type C เราสามารถไปหาซื้อพวกสินค้า aftermarket นะครับที่มันเป็นอะแดปเตอร์ตัวเล็กๆแค่นี้อย่างที่ผมเคยเห็นก็จะมีพวก ZMI อะไรต่างๆ 200-300 กว่าบาทนะครับตัวนั้นเนี่ยอะแดปเตอร์หนักอยู่แค่ประมาณไม่ถึง 100 กรัม ก็สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้แล้ว เอาไปชาร์จมือถือ เอาไปชาร์จโน้ตบุ๊กตัวเดียวเนี่ยใช้งานได้ทั้งหมดนะครับหมายความว่า Fujitsu เครื่องนี้คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเป็นคนที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กน้ำหนักเบามากๆนะครับและในส่วนของตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะมีความสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าโน้ตบุ๊กที่น้ำหนักมันเบามากๆเนี่ยเรื่องของประสิทธิภาพความแรงการระบายความร้อนมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดคุยให้ฟังกันนะครับอย่างแรกให้ดูดีไซน์กันก่อนฟูจิตัวนี้นะครับยังคงคอนเซปต์เหมือนรุ่นปีก่อนที่ผมเคยรีวิวเอาไว้นะครับก็ยังคงใช้รหัส UH-X แต่ว่ารหัสต่อท้ายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปตามสเปคนะครับหน้าจอครับจะเป็นหน้าจอไซส์ขนาด 13.3 นิ้วนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นสำหรับการพกพานะครับด้านบนในส่วนของตรงนี้ครับเราจะเห็นว่ามีตัวรูกล้องเว็บแคมด้วยและเขาให้ในเรื่องของเน้นความปลอดภัยนะครับตัวนี้ถ้าเราลองเลื่อนดูนะครับฟึบ ปุ่มมันจะเล็กมากพอเลื่อนลงมาทางนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีตัวกล้องเนี่ยจะมีสีเทาๆโผล่ออกมานะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการปิดกล้องเว็บแคมแบบ manual เลยนะครับก็คือมีอุปกรณ์มาบดบังนะครับเพื่อป้องกันการโจรกรรมหรือว่าป้องกันเวลาถ้าสมมติโน้ตบุ๊กเราเกิดโดนแฮ็กขึ้นมาเนี่ยแฮกเกอร์เนี่ยก็จะไม่สามารถจับภาพหรือว่าเก็บภาพในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีไมโครโฟนมาให้ด้วยเลยนะครับในส่วนของตรงนี้หน้าจอด้านล่างก็จะมีโลโก้ฟูจิเอาไว้นะครับซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับมันเบามากเบาซะจังแบบ ผมจับโยนเล่นได้เลยนะครับตัว body วัสดุนะครับแน่นอนถ้ามันเบามาขนาดนี้เขาทำเป็นตัวพลาสติกเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ดูแบบจับและดูก้องแก๊งนะครับเขามีการทำสี เรียกว่าให้มันเป็นแบบสีด้านให้มันจับได้รู้สึกกระชับถนัดมือมากนะป้องกันการหลุดมือเนื่องจากว่าโน้ตบุ๊กมันเบาเนี่ยโอกาสที่จะหลุดมือได้มันก็มีสูงใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของทางฟูจิเขาในส่วนของด้านในนะครับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการสกรีนภาษาไทยมาให้ตัวเครื่องสามารถกางได้ 180 องศานะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีสติกเกอร์บ่งบอกครับเป็น CPU Intel Core i7 ในรหัส 1165G7 การ์ดจอเป็นตัว Intel Iris Xe และที่สำคัญเลยนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยให้แรมมาถึง 16 กิกด้วยกันครับอันนี้ผมมองว่า Fuji เนี่ยใส่ใจ user จริงๆนะครับเพราะว่ายุคนี้ถ้าสมมุติให้แรมมาแบบ 16 กิกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานได้ดีมากกว่านั่นเองครับตัวนี้ครับจะมีตัว Touchpad ครับสามารถมีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาแยกออกจากกันนะครับผมไม่มีในส่วนของตัว numpad นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับไม่น่าเชื่อว่าโน้ตบุ๊กที่บางเบาขนาดนี้เขายังคงให้ความสำคัญในเรื่องของตัวไฟแบ็กไลท์ใต้คีย์บอร์ดนะครับยังสามารถใช้งานในห้องที่เป็นแบบห้องมืดๆหรือว่าใช้งานในช่วงตอนกลางคืนได้นั่นเองครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับด้านข้างตัวนี้ครับทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าในส่วนของเครื่องตัวนี้เนี่ยมีตัว SD card reader แบบ full size ด้วยเฮ้ยปกติโน้ตบุ๊กที่มันเป็นไซส์บางเบาเนี่ยจะไม่มี card reader เลยหรือเต็มที่ก็อาจจะเป็นตัว micro SD card นะครับแต่ว่าตัวนี้เขาน่าจะรู้ว่า user หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้ตัว SD card reader มากกว่านะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวพอร์ต USB Type A และที่สำคัญเลยพอร์ต LAN RJ45 ไม่น่าเชื่อยังสามารถพบเจอได้ในโน้ตบุ๊กไซส์บางเบาขนาดนี้เพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกว่าโน้ตบุ๊กพวกนี้อาจจะเริ่มไม่จำเป็นแล้วสำหรับการเชื่อมต่อสายแลนเราสามารถใช้การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi น่าจะดีกว่านะครับซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเขาจัดเป็นแบบ Wi-Fi 6AX มาด้วยนะครับเป็นเสาแบบ 2x2 ก็ สามารถเลือกใช้งานได้เลย ถ้าต้องการความเสถียร stable ก็เชื่อมต่อสายแลนนะครับ แต่ถ้าสมมุติต้องการสะดวกสบายก็ Wi-Fi 6 สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็พอร์ตต่างๆครับ พอร์ตแรกเลยจะเป็นสำหรับการล็อกโน้ตบุ๊กเอาไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น USB Type C 2 ช่อง สามารถชาร์จแบตเตอรี่ที่รูไหนก็ได้รองรับ PD Charge นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะมีในส่วนของตัวพอร์ต HDMI ต่อจอภาพ มีพอร์ต USB Type A นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 มิลที่เอาไว้เชื่อมต่อกับหูฟังไมโครโฟนพร้อมกับตัวไฟบอกสถานะนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องที่ให้พอร์ตมาเยอะมากนะครับ เยอะแบบแอบตกใจเลยดีกว่าว่ามันจะเยอะไปไหน คือเป็นโน้ตบุ๊กน้ำหนักเบาปกติต้องโดนตัดพอร์ต เราจะโดนข้ออ้างกันนะครับ ว่าพอร์ตเนี่ยมีแค่ 2 พอร์ตก็พอก็คือ USB Type C พอร์ตหนึ่ง USB Type A พอร์ตหนึ่งเพราะเน้นบาง เน้นพกพา แต่เครื่องนี้คือเขายังคงคอนเซปต์ว่าบางเบาแต่ยังต้องใช้งานการเชื่อมต่อได้แบบสะดวกสบายนะครับ เรื่องของการระบายความร้อนครับ ตัวนี้เขาจะมีรูระบายความร้อนอยู่ 1 รูด้วยกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยด้านในถ้าเราเปิดฝาออกมานะครับ เราจะเจอกับพัดลมอยู่ 1 ตัวด้วยกัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัว heat pipe นะครับอยู่ทั้งหมด 1 เส้นด้วยกัน แน่นอนว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขาต้องการให้น้ำหนักเบามากที่สุด เขาก็จับลดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบระบายความร้อนพัดลมก็ดีนะครับเขาตัดออกหมดให้เหลือพัดลมเพียงแค่ 1 ตัว แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเห็น M.2 อยู่ 1 ตัวด้วยกันนะครับ เครื่องนี้เขาให้ M.2 ถึง1 TB ด้วยกัน ถือว่าซื้อมาเนี่ยไม่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มแล้วนะครับ เรื่องของสล็อตแรมเราจะไม่เจอ เนื่องจากว่าทางฟูจิเนี่ยเขาได้บักกีตัวเม็ดแรมนะครับลงไปที่เมนบอร์ดตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักมันเบามากที่สุด อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงใส่แรม 16 กิกมาให้เลย แต่ผมแอบผิดหวังนิดนึงนะครับ ผมแอบมองเห็นที่ทางด้านซ้ายมือนะครับเขามีช่องว่างอยู่ที่มีใส่ตัวฐาน BIOS เนี่ย ถ้าตรงนี้เขาให้สล็อต M.2 อีกสัก1สล็อตเนี่ยผมมองว่ามันยังคงสามารถอัปเกรดแล้วก็ใส่เพิ่มได้ แต่ตัวนี้เท่ากับว่าถ้าใครต้องการเพิ่มความจุอาจจะต้องถอดตัวเก่าออก แบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ กินพื้นที่ไปถึงประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวเครื่องเลยทีเดียวก็ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีไซน์ออกมาเพื่อคนที่จะต้องเดินทางบ่อยๆ ต้องการใช้งานโน้ตบุ๊กที่มีน้ำหนักเบามากๆนะครับ ก็อันนี้คือเจ้า Fuji UH-X เราพูดกันไปเยอะแล้ว หลายๆ คนอยากจะรู้แล้วว่าพัดลมแค่ 1 ตัว heat pipe แค่ 1 เส้น มันจะร้อนขนาดไหน และมันจะทำงานได้ดีหรือเปล่า อุตส่าห์ใส่ CPU Generation ที่ 11 มานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับสำหรับสเปคของเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว i7 1165G7 นะครับ Tiger Lake Max TDP เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ 28 วัตต์ด้วยกันครับ และ CPU ตัวนี้จะเป็นแบบ 4 Core 8 Thread นะครับ ก็ถือว่าเป็น CPU เน้นการประหยัดพลังงานเหมาะกับโน้ตบุ๊กเครื่องบางเบานะครับ แล้วก็ RAM เนี่ย อันนี้ผมแอบชื่นชมของทาง Fuji เลยเนาะ ก็เขาเลือกใช้เป็น RAM 16 กิกมาเลย นี่ bus ความเร็ว 4,266 ด้วยกันนะครับ ก็เป็นแบบ Dual Channel จริงๆ มัน Dual นะ มันไม่ใช่ Quad นะครับ แล้วก็ในเรื่องของผลการทดสอบครับ Single Thread เนี่ยอยู่ที่ 541 แต้มนะครับ Multi Thread อยู่ที่ 2,509 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในเครื่องนี้เขาจะให้ SSD มาอยู่ที่ 950 กิกก็คือ 1 เทนั่นแหละนะครับ ก็ read เนี่ยจะอยู่ที่ 1,393 Write จะอยู่ที่ 1,723 นะครับ Random 4K ถือว่ากลางๆนะครับผมก็ถือว่าให้มาแบบไม่ต้องอัปเกรดอ่ะ เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรม Cinebench R20 ครับ Single Thread แอบแรงอยู่นะครับได้ 537 ตอนแรกผมแอบกังวลว่าโน้ตบุ๊กมันเบามากโน้ตบุ๊กมันบางมาก ความร้อนมันจะทำให้ drop หรือเปล่า แต่ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ คะแนนรวมครับ 1,740 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ PC Mark 10 ครับ ได้คะแนนอยู่ที่ 4,610 แต้ม แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกครับ 3D Mark Fire Strike นะครับ จะอยู่ที่ 4,773 แต้มด้วยกันครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Time Spy เนี่ยจะอยู่ที่ 1,778 แต้มครับเดี๋ยวรอโหลดนิดนึงมาแล้วครับ นี่เลยถือว่าทำงานทั่วไปโอเคนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบตัดต่อกับลองเล่นเกม PUBG ดูขำๆแล้วกันว่ามันจะไหวหรือเปล่าไป สำหรับเกม PUBG นะครับ อันนี้ผมแอบตกใจนิดนึง คือตอนแรกไม่ได้กะลอง test พวกเกมกราฟิกสูงขนาดนี้หรอกเนาะ frame rate ผมอาจจะไม่ได้โหลดตัวใหญ่มานะครับ ตัวนี้ frame rate อยู่ที่ 45 เฟรม 50 เฟรม 42 เฟรม 37 เฟรม 45 เฟรม 48 เฟรมนะก็เฉลี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 40 กว่าถึง 50 เฟรมด้วยกันสำหรับเกม PUBG อันนี้บอกก่อนนะครับ Full HD เลยนะ แล้วก็กราฟิกคุณภาพเป็นแบบ very low ซึ่งเอาตรงๆเลยตอนแรกผมคิดว่าผมกะจะลอง test แค่แบบ HD เพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นการ์ดจอที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมเนาะ แต่ถ้าเล่นแบบ HD เนี่ย frame rate จะอยู่ 50 50 กว่าๆนะ 49 45 เอ้ยเฟรมใกล้ๆเคียงกันก็เล่นแบบ Full HD ไปเลยก็ได้นะครับผม เรื่องของความร้อนเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่ากังวลว่าความร้อนมันจะแบบทำให้คะแนน drop หรือเปล่าในตอนทดสอบเนาะอันนี้ในส่วนของอุณหภูมิครับก็แอบมีแตะ100 องศานะครับถ้าสมมุติเราใช้งานแบบโหลดหนักๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีแตะ100 องศา 95 95 100 นะครับแต่ถามว่ามันมีปัญหาในการใช้งานไหมหลังจากเล่นเกมมาหรือว่าตัดต่อมาเนี่ยตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหาการ hang การค้างนะครับต้องเข้าใจนิดนึงว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ออกแบบมาเพื่อเน้นความเบาเป็นหลักครับดังนั้นไม่ต้องไปกังวลความร้อนครับยังไงยังไงไม่พังอย่างแน่นอนเอาอยู่ครับลองใช้งานตัดต่อกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ Full HD นะครับก็เป็นคลิปที่ผมใช้งาน render ตลอดเวลานั่นแหละเพื่อเช็คความแรงของตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถตัดต่อแบบ preview ได้แบบลื่นๆ สบายๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ใช้เป็น CPU i7 Gen 11 มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Iris Xe อยู่แล้ว ดังนั้นไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง render กันดูว่าใช้เวลากี่นาทีสำหรับโน้ตบุ๊ก Fuji เครื่องนี้ครับ มาก็เหมือนเดิมครับ เราจะตั้งเป็น H264 แล้วก็ preset เป็นแบบ Match Source นะครับ Export ออกมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ โปรแกรมตัดต่อเนี่ยก็จะแสดงสถานะนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณ 8 นาทีด้วยกันนะครับ ถือว่าเร็วเนื่องจากว่าเครื่องนี้ได้แรม 16 กิกลองสังเกตง่ายๆเลย ถ้าสมมติผมได้ test โน้ตบุ๊กที่เป็นแรม 8 กิกหรือว่า 16 กิกเนี่ยเวลาการ render จะค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับ 16 กิกเนี่ยทำให้การ render ได้ค่อนข้างรวดเร็ว โอ้โห เอาจริงๆนี่ไม่น่าถึง 8 นาทีนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่ารอดูกันดีกว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไปแค่ 7 นาที แค่ 7 นาทีเท่านั้นนะครับ ก็สามารถ render footage ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยถือว่าแรงพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กฟูจิเครื่องนี้ครับ ก็เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบของเจ้าโน้ตบุ๊กฟูจิเครื่องนี้ก็น่าจะเห็น performance อะไรหลาย ๆ อย่าง เรียกได้ว่าเบามากนะครับ น้ำหนักถือว่าดีแล้วก็สามารถ render ตัดต่อได้อยู่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยผมมองว่าคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กฟูจิเครื่องนี้เนี่ยเอาไปใช้งานกันไม่หนักหน่วงสักเท่าไหร่ครับ เน้นสำหรับการพกพานะครับ หรือว่า Microsoft Word Office ขอเป็นแบบ Windows แท้ อันเนี้ยมีมาให้แค่นี้ก็คือจบแล้วนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กฟูจิเครื่องนี้เนี่ยเขาน่าจะรู้กันดีนะครับว่าคนที่ซื้อไปจะเอาไปทำอะไรนะครับ เครื่องนี้เขาเลยมีแถมตัว Windows 11 มาให้นะครับ พร้อมกับในส่วนของตัว Microsoft Office นะครับที่เป็นแบบ pre-install มาให้ภายในตัวเครื่องเลยนะครับ ก็เนี่ยจะเห็นเลยว่ามีให้ใช้งานได้ครบเลยไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word Excel PowerPoint Outlook หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์คนทำงานได้เป็นอย่างดี ได้ Windows 11 แท้ ได้ตัว Microsoft Office นะครับที่เป็นแบบเวอร์ชัน pre-install แล้วก็ได้โน้ตบุ๊กที่บางเบาพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยน่าจะ happy ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่พกไปดีกว่ามันหนักนะครับมันเกะกะ แต่พอน้ำหนักโน้ตบุ๊กมันเบามากเราก็รู้สึกว่าติดเอาไปก่อนเผื่อจะได้ใช้งานมันอุ่นใจกว่าไม่มีโน้ตบุ๊กใช้นั่นเองนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับเจ้าฟูจิเครื่องนี้ วันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ